ฟูจิครับ อัปเดตใหม่คน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดโปรตีนครับ ก็เพราะว่ากินโปรตีนผิด จึงทำให้โปรตีนที่คุณกินไปดูดซึมได้ไม่ครบถ้วนครับ คุณรู้จักโรคซาโคพีเนียไหมฮะ เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อหายไป เป็นเยอะในกลุ่มคนชราและคนที่อายุมากขึ้นครับ กระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นจึงเน้นให้กินโปรตีนเยอะ แต่หลายคนกินโปรตีนผิดครับ จะรู้ได้ไงว่าคุณกินโปรตีนผิดหรือถูกครับ คำถามครับ ถ้าคุณจะกินเนื้อหรือกินโปรตีนให้ดูดซึมได้ดีขึ้น คุณจะกินตอนไหนครับ หนึ่ง เช้า สอง กลางวัน สาม เย็น ควรกินในช่วงไหนถึงจะดูดซึมได้ดีครับ คำตอบคือควรจะกินตอนเช้าครับ ก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่เน้นกินเนื้อกินโปรตีนในอาหารค่ำอาหารเย็น คนที่หนักในการกินโปรตีนในตอนกลางคืนหรือกินเนื้อในตอนกลางคืน โปรตีนที่เรากินไปเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นอะมิโนอยู่ในกระแสเลือด แล้วอะมิโนจะไปทำหน้าที่หลายอย่างครับ ในนี้ครับมีเขียนว่านะฮะอะมิโนที่อยู่ในกระแสเลือดครับมันจะมาสร้างพวกฮอร์โมนภูมิคุ้มกันอวัยวะต่างๆที่สึกหรอและเอามาสร้างพลังงานด้วยครับในช่วงที่เรานอนอยู่เนี่ยนะครับและเมื่ออะมิโนในร่างกายไม่พอร่างกายเราจะไปขอโปรตีนที่อยู่ในกล้ามเนื้อ จะขอโปรตีนที่อยู่ในกล้ามเนื้อของเราและกล้ามเนื้อเราก็ใจดีเนาะเพราะกล้ามเนื้อบอกว่าเอาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสร้างฮอร์โมนสร้างพลังงานสร้างภูมิต้านทานต่อสู้โรคเราจะได้แข็งแรงกล้ามเนื้อหายไปหน่อยไม่เป็นไรกล้ามเนื้อเราจึงลดลงครับ แต่ในที่สุดกล้ามเนื้อก็สำคัญนะครับเพราะถ้าขาดกล้ามเนื้อเราก็จะไม่มีภูมิต้านทานต่อสู้โรคมีผลวิจัยมาแล้วครับคนที่ป่วยคนที่เป็นมะเร็งต้องมีกล้ามเนื้อนะครับสรุปแล้วกล้ามเนื้อสำคัญครับเคยเห็นไหมครับว่าคนที่พยายามวิดพื้นพยายามสร้างกล้ามเนื้อแต่กล้ามเนื้อไม่เพิ่มก็เพราะว่าร่างกายเราขอกล้ามเนื้อเราละลายกล้ามเนื้อเราเพื่อมาสร้างร่างกายเราครับดังนั้นเราควรจะต้องเน้นกินโปรตีนกินเนื้อในตอนเช้าครับเพราะถ้าตอนเช้าเราไม่กินโปรตีนกล้ามเนื้อเราจะถูกละลายครับเพราะว่าร่างกายเราขาดอะมิโนตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับในช่วงเช้าเราจึงต้องกินโปรตีนครับ และแต่ตอนเช้าเคยเห็นไหมครับกินซีเรียลเรารีบๆกินกินซีเรียลเฉยๆอย่างเงี้ยนะซึ่งมันไม่ได้เสริมสร้างโปรตีนเราจึงขาดโปรตีนครับทั้งที่เรากินโปรตีนแต่เรานั้นกินโปรตีนในตอนเย็นครับเราควรกินโปรตีนอะไรที่ดีต่อสุขภาพในตอนเช้าครับเพื่อนๆลองคิดตามครับ กินหมูแฮมกินไส้กรอกไม่ได้ดีนะครับหมูแฮมจะมีสารแปรรูปทำให้ร่างกายเราอักเสบเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมีผลวิจัยจากกรมอนามัยโลกแล้วครับว่ากินพวกอาหารแปรรูปไม่ค่อยดีนะครับลองลงมาถ้าเรากินหมูในปัจจุบันนี้กินหมูกินเนื้อมันจะมีส่วนผสมของไขมันเยอะทำให้เส้นเลือดเราอุดตันสมองแตกหรืออุดตันซึ่งคนไทยเป็นกันเยอะครับควรจะเลือกกินเนื้อแดงหรือเนื้อที่ไม่มีการติดมันครับที่ดีกว่านั้นก็คือกินไก่และที่ดีที่สุดคือการกินปลาครับกินผสมกันกินเนื้อกินไก่กินปลาผสมกันครับและเพื่อนๆเคยรู้ไหมครับว่าเดี๋ยวนี้มีอาหารเสริมที่ผมยังไม่เคยเห็นในประเทศไทยนะครับมันคืออะมิโนครับซึ่งเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าเนื้อจะถูกเปลี่ยนเป็นอะมิโนใช้เวลาสามชั่วโมงย่อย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 ครับกว่าจะเป็นอะมิโนแล้วไอ้อะมิโนจะไปเปลี่ยนเป็นภูมิต้านทานจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนของเราเนี่ยต้องใช้เวลาสามชั่วโมงซึ่งคนชราบางทีจะไม่มีเอนไซม์ในการย่อยเนื้อให้เปลี่ยนเป็นอะมิโนจึงใช้เวลานานจึงใช้พลังงานเยอะจึงทำให้รู้สึกเพลียรวมถึงหงุดหงิดง่ายก็เพราะว่าขาดอะมิโนครับเพื่อนๆรู้ไหมว่าปัจจุบันนี้มีวิธีการเลือกกินอะมิโนเข้าไปเลยโดยไม่ต้องมีการกินเนื้อถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีการกินอะมิโน ซึ่งมาจากประเทศญี่ปุ่น และผมก็กินอยู่ มันมีอะมิโนของไม่ดี และมีอะมิโนของดี วิธีการเลือกอะมิโนที่ดีเนี่ยนะฮะเป็นยังไง ซึ่งอะมิโนที่ไม่ดีเป็นอะมิโนที่สร้างจากเคมี มีขายทั่วไปในประเทศไทยครับ แต่ถ้าเป็นอะมิโนที่สร้างจากธรรมชาติ ผมยังไม่เคยเห็นในประเทศไทยครับ วิธีการเลือกกินอะมิโนเพื่อที่จะให้มันอยู่ในกระแสเลือดเลย โดยไม่ต้องมีการใช้เวลา สาม ชั่วโมงในการย่อยเพื่อเปลี่ยนเป็นอะมิโน ให้เปลี่ยนเป็นอะมิโนทันทีอยู่ในร่างกายเรา มันคืออะไรเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากรู้นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะมีลูกศร แล้วเพื่อนๆนะฮะกดลิงก์เข้าไป แล้วเพื่อนๆจะเป็นเพื่อนผมในเพจสีเขียว ในเพจสีเขียวนะฮะก็จะมีข้อความให้เพื่อนๆเขียนข้อความในกล่องข้อความตรงนี้ เขียนว่าขอวิดีโอฟรี วิธีการเลือกกินอะมิโนธรรมชาติอย่างถูกวิธี แล้วผมจะส่งวิดีโอฟรีๆให้เพื่อนๆได้ดูครับสำหรับคนที่ add มาเป็นเพื่อนผมในเพจสีเขียวเท่านั้นครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราไม่รู้เรื่องโปรตีน กินโปรตีนไปเสียเงินไปก็ไร้ประโยชน์ครับ เสริมอีกหน่อยก็แล้วกัน ออกกำลังกายตอนเช้าไม่ค่อยดีเท่ากับการออกกำลังกายตอนเที่ยงหรือเย็นนะครับ เพราะอะไรครับ รู้คำตอบหรือยังครับ ก็เพราะว่าตอนเช้าเราขาดโปรตีนไงครับ คนที่ออกกำลังกายและอยากได้กล้ามเนื้อต้องกินอะมิโนทันทีครับ รูปร่างเป็นแบบนี้ครับ เป็นซองแบบนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นอย่างนี้ครับ และข้างในเป็นยังไง แอดมาเป็นเพื่อนผมแล้วจะส่งข้อมูลให้ครับ ไหนๆจะเลือกต้องเลือกอะมิโนที่เป็นธรรมชาตินะครับ